อานาปานสติ รู้สึกว่า มันสนอง การที่เราจะควบคุม และบังคับอะไรต่างๆ อย่างบางครั้งได้ยินคำว่าบังคับจิต หรือบังคับ ความรู้สึก แต่สำหรับ ฉัน ก็รู้สึกว่าการที่ยากจะบังคับ หรือยากจะควบคุมสิ่งเหล่านั้น มันจะน้อมเอียงไปในทางยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้น วิธีปฏิบัติอย่างอานาปานสติ มันจะเป็นปัจจัย ที่ทำให้ลำบากสำหรับเรียนรู้ว่าจิตมันอนิจจัง และจะทำให้มันยากที่เราจะปล่อยวางซึ่งความต้องการที่จะบังคับสิ่งนี้สิ่งนั้นอยู่เสมอ
ข้อนี้ ดูจะ เกี่ยวกับคำพูดนะคำที่ใช้พูด เข้าใจไม่ตรงกัน เข้าใจผิดมันก็เป็นคำยากหรือทำยาก หรือทำให้ช้า ถ้าเข้าใจถูกมันก็สะดวกและเร็ว นั่นขอให้ แน่ว่าเข้าใจ คำพูดแต่ละคำละคำ ถูกต้องเสียก่อน แล้วก็จะไม่ยาก หรือไม่ยากจนเกินไป มันยากบ้างก็อย่างธรรมดาธรรมดา แต่ว่าไม่ยาก จนทำไม่ได้ ขอให้ศึกษาให้เข้าใจ มันมีวิธีที่จะ ทำให้ง่าย บางอย่างก็ใช้ common sense ก็ได้ สติปัญญาที่มันเกิดเองตามธรรมชาติ มันก็ไม่ใช่น้อย เมื่อได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วมันก็จะเข้าร่วมกันกับสติปัญญา ที่เรียนเล่าเรียนมา มันก็ไม่เป็นเรื่องยากไม่เป็นเรื่องเหลือวิสัย จะใช้คำว่าป้องกันก็เข้าใจถูกต้อง จะใช้คำว่าบังคับกดควบคุมหรือทำลายละเลิกนี่ก็ ขอให้ศึกษาใหม่ศึกษาใหม่ให้เข้าใจถูกต้องตามความหมายของแต่ละคำ และความยากลำบากหรือข้อขัดข้องอย่างที่ว่านี่จะไม่มี